สำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะ 3 ขึ้นไปนะคะ เรามาดูว่าผลไม้ที่ควรงดหรือควรหลีกเลี่ยง เพราะมีโพแทสเซียมสูงเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ในกลุ่มแรกก็คือกล้วยทุกชนิดเลยนะคะ ทานไม่ได้นะคะ ฝรั่ง ขนุน ทุเรียน น้อยหน่า กระท้อน ลูกพลับ ลูกพรุน ลำไย มะม่วงหวาน มะม่วงสุกเนี่ยค่ะ มะเฟือง มะปราง มะขามหวาน มะขามเทศ แคนตาลูป ส้ม มะพร้าว น้ำผลไม้รวม น้ำแครอท แล้วก็ผลไม้แห้งต่างๆนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ อากาศดี อาหารดี อารมณ์ดี ชนะทุกอย่างค่ะ แต่ก็ยังมีกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้ เพราะว่ามีโพแทสเซียมต่ำนะคะ ปลอดภัย อาการไม่กำเริบนะคะ จะมีมังคุดนะคะ ไม่เกิน 3 ผล ชมพู่ 2 ผล องุ่นเขียว 8-10 ผล เงาะ 4 ผล มะม่วงดิบ สับปะรดไม่เกิน 8 คำนะคะ ลูกแพรนะคะ และแอปเปิลครึ่งลูกนะคะ ของผลกลางด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เมื่อเป็นแล้วนะคะ สนใจดูแลสุขภาพโดยนักโภชนเภสัชปรึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือกดบันทึกไว้เพื่อดูซ้ำกดเลยค่ะ